สวัสดีค่ะ ช่องนานาสตอรี่นะคะ วันนี้นานาก็จะพาทุกคนมาอัปเดต ดูหลังจากที่พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้ว ห้า วันนะคะ แปลงนี้นะคะ โดนต้นสโหนต้นสโหนคางคก ต้นไมยราบนะคะ บุกนะคะ นาตรงนี้เป็นที่ดอนไม่มีน้ำนะคะ หญ้าเยอะมากๆ ต้นสโหนเบียดต้นข้าวนะคะ ทำให้ต้นข้าวไม่โต เราเลยจำเป็นที่จะต้องพ่นยาฆ่าหญ้านะคะทุกคน หลังจากที่ทำการพ่นยาไปแล้ว ห้า วันนะคะ นี่นะคะ ต้นหญ้าก็เริ่มที่จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายลงค่ะ สำหรับสารกำจัดวัชพืชที่เราใช้นะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ โพลิบิส สามพลังบวกนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่กำจัดหญ้าใบแคบหรือว่าใบกว้าง เอาแบบกำจัดทั้งใบแคบและก็ใบกว้างเลยนะคะ จะได้ครอบคลุม สำหรับคำถามนะคะ ที่ว่าพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วเจอฝนตกนะคะ หญ้าจะตายไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีคำตอบมาให้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทางแอดมินนะคะ ได้พ่นยาฆ่าหญ้าในแปลงนี้นะคะ ในตอนเช้า ตอนเย็นฝนก็ตกนะคะทุกคน ทางแอดมินเองก็มีความกังวลอยู่นะคะ ว่าหญ้าจะตายไหม หลังจากที่พ่นยานะคะ ฝนก็ตก แต่ว่าตกหลังจากที่พ่นไปแล้ว ห้า ห้าชั่วโมงนะคะทุกคน ก็คือหญ้าได้ดูดซึมยาไปแล้วนะคะ สรุปก็คือหญ้าตายนะคะ ตามเทคนิคนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราพ่นยาไปแล้ว สองชั่วโมง หญ้าจะทำการดูดซึมยาเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่สารจับใบไปด้วย หลังจากพ่นยาไปแล้ว สองชั่วโมง ถึงแม้ว่าฝนจะตก หญ้าก็จะดูดซึมยา อ่า ที่เป็นยาฆ่าหญ้าไปแล้ว หญ้าก็จะตายนะคะทุกคน แต่ในที่นี้ก็ไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ฉีดพ่นเวลาที่มีแดดจ้าแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ หญ้าจะตายประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน พูดตามความจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพ่นยาฆ่าหญ้านะคะ ก็จะต้องเลือกวันที่ฝนไม่ตกนะคะ ดูพยากรณ์อากาศควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ อ่า ถ้าฝนจะตกเราก็ไม่พ่นนะคะ หรือว่าตกช่วงบ่ายเราก็พ่นช่วงเช้านะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ หญ้าก็ตายอยู่ค่ะ นี่นะคะก็คือต้นสโหน่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเห็นเป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็คือเขากำลังจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ ต้นสโหน่นี้นะคะ จะเป็นวัชพืชที่ตัดแล้วเขาก็จะไม่ตายนะคะ ทุกคน ถึงจะตัดแล้วเราขังน้ำแช่เข้าไว้เขาก็ไม่ตายนะคะ เขาจะงอกขึ้นมาใหม่ วิธีกำจัดนะคะ ถ้าไม่ใช้สารเคมีก็ต้องถอนนะคะ แต่วิธีอ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการพ่นยานะคะ ใน อ่า ในกรณีที่เยอะแบบนี้นะคะ เหมือนแปลงนาแปลงนี้ของแอดมินนะคะ ถอนไม่ไหวค่ะทุกคนเยอะมากๆนะคะ ทั้งผืนทั้งแปลงเลย อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เราจะใช้วิธีการกำจัดโดยการพ่นยานะคะ ไม่งั้นข้าวเราจะไม่โตค่ะ โดนเบียด โดนดึงสารอาหารไปหมดเลยนะคะ และนี่ก็คือ อ่า หลังจากที่เราพ่นยาไป ห้า วันนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะ อ่า อัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ หลังจากพ่นยาไปแล้ว สิบ วันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็คือไม่เหลือนะคะ ทุกคนตายแน่นอน
ในการทำเกษตรนะคะ บางครั้งเราพยายามหลีกเลี่ยงเคมีนะคะ แต่บางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ เหมือนแปลงนี้นะคะ ก็คือเราทำทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตัด ไม่ว่าจะแช่น้ำขังไว้นะคะ เขาก็ไม่ตาย เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เคมีนะคะ ก็คือใช้ยาพ่นฆ่าหญ้านะคะ ไม่งั้นข้าวเราก็จะไม่โตนะคะ ยิ่งถ้ามีเม็ดหญ้าเยอะๆปนไปตอนเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะโดนหักค่าเม็ดหญ้าอีกนะคะ จะได้ไม่ได้ราคาเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแปลงไหนที่หญ้าเยอะๆนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เคมีบ้างนะคะ สำหรับแอดมินนะคะ ทำนานะคะ เราจะไม่ใช้เคมีทั้งหมดนะคะ ถ้าแปลงไหนที่น้อยๆ เราก็ใช้วิธีการถอนเอา แต่สำหรับแปลงไหนที่เยอะนะคะ อย่างแปลงนี้นะคะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็ใช้เคมีนะคะ ฉีดพ่นเพื่อกำจัดวัชพืชนะคะทุกคน สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในปีนี้เนาะรัฐบาลใหม่เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าราคาข้าวจะดีไหม แต่ต้นทุนการผลิตนะคะสูงมากทั้งค่าแรง อ่า ค่าแรง ค่าเก็บเกี่ยว ค่าไถนะคะ แล้วก็ ค่ายา ค่าปุ๋ยนะคะ แพงมากนะคะ แต่ว่าปีนี้ เห็นท่านนายกเศรษฐานะคะ บอกว่าจะไม่มีประกันรายได้ข้าว แล้วก็ไม่มีเงินช่วยเหลือด้วยนะคะ เกษตรกรก็เครียดกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ถึงแม้จะประกาศลดราคาน้ำมันลง ก็ลงแค่นิดเดียวนะคะ ค่าเก็บเกี่ยว หรือว่าค่าไถก็ไม่ได้ลดลงนะคะ ไร่ละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าเก็บเกี่ยว แล้วก็ค่าไถอีกนะคะ ไถสองรอบ อ่า ตก ไร่ละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาททีเดียวเลยนะคะ ค่าปุ๋ยกระสอบละพันกว่าบาท แล้วเราใช้ปุ๋ยเยอะนะคะ ไม่ว่าจะปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากรัฐบาลด้วยนะคะ คนไทยบริโภคข้าวนะคะ เป็นอาหารหลักนะคะ เกษตรกรไทยนะคะ เป็นกระดูกสันหลังของชาติ อยากให้รัฐบาลชุดนี้นะคะ เห็นถึงความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ว่าหลังจากที่พ่นยาฆ่าหญ้าไป สิบ วันแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดไลค์ ยอดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้ช่องนานาสตอรี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ